โปรดจำไว้ด้วย ว่าฉันคือโบลาเชค ทันทีที่ข้ามผ่านวิกฤตแรกไปได้ กระผมจะอบรมให้ดีกว่านี้ครับ คุณพ่อบ้านเลดี้โบลาเชค คุณผู้ช่วยเชิญให้ไปพบค่ะ วิกฤตใหม่ก็มาทันที กระผมชื่อวิกเตอร์ ฮอวิน ผู้ช่วยของตระกูลรถเวลโล วิกเตอร์ ฮอวิน เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบเลดี้โบลาเชคครับ ฮอวิน ครับ วิกเตอร์ ฮอวิน กระผมผิดเองที่ไม่ได้ออกไปต้อนรับเลดี้ด้วยตัวเอง ขออภัยเป็นอย่างสูงครับ ไม่เป็นไรค่ะ ก็มันเป็นการหมั้นที่ถูกกำหนดขึ้นอย่างกระทันหันนี่นา เลยดำเนินการได้ไม่ราบรื่นเท่าไหร่นัก ฉันเข้าใจค่ะ อะไรน่ะ ทั้งที่น่าจะไม่มีใครบอกใบ้อะไร ก็เห็นเห็นอยู่ว่าเป็นการหมั้นแบบฉุกละหุก แต่ราวกับว่าเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ถึงจะคิดไว้แล้วตั้งแต่ตอนที่ทำการตรวจสอบ แต่ถ้าเป็นเลดี้คนนี้แล้วก็ เหตุผลที่กระผมขอให้มาพบ ก็เพื่อที่จะคุยเกี่ยวกับกำหนดการครับ นี่คือสรุปรวบรัดที่คุณหญิงของตระกูลหยุกต้องรู้ กำหนดการพิธีหมั้นอยู่หน้าแรกสุดครับ ถ้าหากต้องการอะไรเพิ่มเติม ไม่น่าเชื่อเลยว่า ในชีวิตจะได้รับเอกสารของตระกูลรถเวลโลด้วยมือคู่นี้ ทำได้ดีมากครับ เลดี้ ทานมื้อเย็นให้อร่อยนะครับ แถมคนที่มอบสิ่งนั้นให้ยังเป็นผู้ช่วยฮอวินอีก ฮอวิน เซเรเนีย ฮอวิน เป็นนามสกุลของเซเรเนียไม่ผิดแน่ การที่ท่านดยุกมอบนามสกุลของผู้ช่วย ซึ่งเป็นเหมือนกับมือและเท้าของตัวเองให้เซเรเนีย ก็คงเพื่อที่จะเก็บนางไว้ให้ใกล้ตัวเองที่สุด ถึงแม้เราจะข่มพวกคนใช้ด้วยตำแหน่งได้ แต่เซเรเนียน่ะ ในจินตนาการ ถึงจะเป็นแค่พิธีทางกฎหมาย แต่ก็ฝากด้วยนะ อ่ะ นี่คือกำหนดการพิธีหมั้นของเธอกับฉัน อ๋อ ค่ะ ฉันจะอ่านให้ละเอียด ไว้ เซเรเนียไม่ใช่แบบนั้น นี่มันอะไรกันคะ ผู้หญิงคนนั้นคือใคร อย่าเข้าใจผิดนะคะ ฉันไม่ได้สนใจนายดยุคคนนี้สักนิดเลยค่ะ เป็นแค่คู่หมั้นทางกฎหมายช่วงหนึ่งเท่านั้น คู่หมั้น อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ฉันจะหยุดยั้งความอาฆาตของผู้หญิงที่ใกล้ชิดกับดยุคที่สุดและมีพระราชวงศ์หนุนหลังได้ยังไง อะ คุณหนูกำลังรออยู่เลยค่ะ รีบเตรียมตัวไปพบท่านดยุค ไม่ต้องแต่งหน้าหรอก ไม่เอาชุดตัวนั้นด้วย ต้องทำให้สะดุดตาน้อยที่สุด เอาเดตัวนั้นที่ไม่มีเครื่องประดับ รวบผมขึ้นแบบง่ายๆให้ที เอายาช่วยย่อยมาใช่ไหม อ่ะ ค่ะ เดี๋ยวกลับมานะ ปราสาทก็ใหญ่โต และฉันก็คงไม่ได้อยู่นานขนาดนั้น ถ้าระวังตัวดีๆ อาจจะไม่ได้พบกับเซเลเนียก็ได้ ส่วนดยุคที่ต้องเจออย่างเลี่ยงไม่ได้ ท่านดยุคบอกว่าจะมาช้านิดหน่อยครับ ต้องไม่ทำให้เขาเกิดความประทับใจ ทำให้เขารู้สึกว่า ฉันไม่ได้สนใจคุณแม้แต่นิดเดียว ทำให้รอสินะ ไคลัส จีเคลอน เดวโล วาเลรี เลอา บลเซคาค่ะ อะไรน่ะ ที่งานเฉลิมฉลองวันชาติก็ไม่ได้เปล่งประกายขนาดนี้นี่นา เป็นเพราะระยะห่างเหรอ เพราะว่าอยู่ใกล้ขึ้นเหรอ หวังว่าอาหารจะถูกปากนะ อ่า ค่ะ เลิกสนใจแล้วกินข้าวดีกว่า นายท่านขออภัยที่รบกวนระหว่างทานอาหารครับ มีอะไร คุณหนูเซเลเนียมานะครับ เซเลเนียเหรอ บอกนางว่าฉันจะไปเดี๋ยวนี้ แล้วก็ช่วยเรียกหมอประจำบ้านให้ที เซเลเนีย จู่ๆก็มาแบบนี้เลย ท่านเซเลเนีย ท่านไคลัสกำลังอยู่กับผู้หญิงอีกคนครับ ในจินตนาการ อุ้ยตาย ต้องกำจัดทิ้งซะแล้ว ออกมาเจอกัน ซึ่งซึ่งหน้ากับคู่หมั้นของเขาแบบนี้เลยงั้นเหรอ กระทันหันเกินไปแล้ว เป็นไรไหม ไม่ได้ ผ้าเช็ดหน้านี่มันเป็นกับระเบิด แล้วนี่อะไร ท่าทางที่อ่อนโยนแบบนี้ สมมุติว่าถ้าประตูบานนั้นเปิดออก แล้วเซเลเนียได้เห็นสิ่งนี้ เราต้องหลีกเลี่ยงสถานการณ์แบบนั้น เลดี้โบลาเชค ใช่แล้ว เลดี้โบลาเชค ถ้าจะถูกมองว่าสนิทสนมกับไคลัส จะไปไหนครับ เกิดอะไร ไคลัส หยุดซะ ดีๆ จะตามมาทำไมเนี่ย ฉันว่าให้หมอดูอาการดีกว่านะ เธอเหมือนจะไม่สบายนี่นา ก่อนอื่นใจเย็นๆ วิ่งไปหันหลังไปแบบนั้น มันอันตราย อย่าเข้ามาใกล้นะ